แวะมาร้านค้าคนดังครับพี่น้อง มาเห็นกินตำข้าวปุ้น แล้วกะ
ย่างครับตัวมากินย่าง
แตง แล้วกะอีหยังนี่ครับนี่ครับนี่ ฮึ เจ๊อีหยังนี่
หอยก้อยงัว
โอ้ย
หอยก้อยหนังมัน หอยก้อยหนังงัวเสือแซ่บ
มากินผู้เดียวแท้คือบ่เอิ้นหมู่กินน้ำแน่นอนนี่
มันไม่หมูไม่ผัว
ฮึ
ผู้เดียว
โอ้ยอยู่ผู้เดียว
จ้า
มื้อวานผมว่าสิแวะมาหาคุณอยู่ครับ เพราะว่ามื้อวานนี่ตลาดนัดอยู่นี่สิมาถามข่าวว่าคุณขายกล้วยดีบ่
ขายดีดี
เออ <laughs> ขายดีดี
คนมาซื้ออยู่วันวันวันจ้ะ
เออเออ
เขามาเอาสั้น
ฝันดีบ่ใกล้มือเขามาแนวเด้
ฝันดีดี
เออบัดที่นี่เดี๋ยว ผมสิเว้าให้เจ้าฟัง มื้อเช้านี่เนาะรถคันแดงของผมครับ มอไซค์คันแดงไหมทะเบียน16ลงท้าย แมวผมนี่แหละครับ มันขึ้นไปนอนตึงตะแกรงแต่ว่าไล่ลงมันบ่ยอมลงเลยปกตินี่ มันสิบ่ขึ้นไป แล้วไล่ลงมันก็ต้องลงนี่ไล่ลงบ่ยอมลงเลย มันมาตรงกันกับเลขจุดธูปแท้ซั่นเด้
นะ
เออ16ทะเบียนรถคันสีแดงมันคันดำนะครับ คันดำบ่แมน คันสีแดงครับ เพราะว่าผมมีรถมอเตอร์ไซค์นี่ซื้อมาคันละ1.3 ล้านนี่สองคันครับ ข่อยได้ยินข่าวเจ้าว่าเจ้าแลนนำผู้บ่าวแขก เขาซาเมดบ้านย่างเลย <laughs> เจ้าสิว่าจังไหนเอา
เขาไม่เรียนไปของเขาเอง
<laughs> พี่น้องครับ เขาซาครับ เขาซาว่าเจว่าแลนนำผู้บ่าวแขกขายมุ้งขายเสื้อผ้าของเส้น สรุปแล้วว่าได้แลน
บัว
ไปนำเขาเอง
ไปของเขาเอง
เจ้าไปฮอดไสข่อยถามมันดี
เขาก็ว่าไปแล้ว
<laughs> พี่น้องครับแลนนำผู้บ่าวแขกฮอดอำเภอกุมภาวะ
ไปฮอดพุ่น
<laughs> จนได้ข้าวต้มพัดบ่
ให้ต้มพาไม่กิน
โอ้ยเนาะ รอวะบักเก่าวะผู้เก่าวะ
เราบอกไม่แล้วรอ
บักไม่อีกเอาขึ้นหลายถึงให้แขกขายมุงขายนี่ไหมหลายไหม
รอ
เจ้ามีรสนิยมกับผู้บ่าวแขกบ่ข่อยถามเจ้าดี แต่จี้เจ้าคือมักฝรั่ง
ผมมาคนขาวเขามาคนดำ
ฮะ
มาคนดำ
มักเอียงก็
มาคนดำดำ
<laughs> มักคนดำๆเออ แขกก็
ดังโดง
ขาวก็มีได้อล่ะ
มาดังโดง
เออมักเอียงก็
ดังโดง
เออมาดังดง พี่น้องครับ เขาซาว่าเจว่าแลนนำผู้บ่าวแขกแม่นดีแต่เราบ่ได้แลนดอกเราไปนำเขาซื่อๆไปฮอดกุมภาวาพะนะครับ
ของเขา
จากหนองหานไปกุมภาวากะหลายโลเติบเด้
หลายบ่
แสดงว่าแลนนำเขาจะปิดร้านเลยตัวนี้
ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ปิดร้าน นึกผู้ใดเฝ้าร้านไหน บ่มีคนเฝ้าร้านไหน
จ้างเขาเผา
โอ้ยจะมันใจง่ายเนาะเจ้าเนาะ
อยากกินเขา
ฮะ
อยากกินเขา
ฝันดีป่ะครับ
ฝันดี
ฝันดี เออ บัตรที่นี่ ทะเบียนรถของผมสีแดงน่ะมัน16แต่ว่าแมวมันขึ้นไปอยู่เทิงหัน เอาพี่น้องครับใกล้มือใกล้เว้นมาแล้วกะ ใส่วิจารณญาณเอาเด้อครับขอให้ร่ำให้รวยสุขสุขคนนะครับ คลิปนี้ผมมีหยังดอกแวะมาหยอกเกว่าซื้อครับพอดีมาเติมน้ำมันรถก็เลยแวะมาหยอกเกว่า
เอา ฝัน ฝันบ้านนี่
ฟันวางไหนครับ
เขาเงินให้จะว่า300เอา
ปะ
ราดหน้าให้3กระทุงเนี่ย
เออ
ราดหน้าจะทุนไงทุ
เออ
งละร้อยร้อย
มันเข่าจน
เข้าแล้ว
เข่าแล้ว
คอยบ่ไปแค่คือบ่แว่ไปใช้ใครบอกว่ายา
ยับแวะ
คำพูดมากว่ามันแว่ไปเขาเศร้าเขาบอกก็ไป
เออ
เขาจะเรียกใครพูดเดียว
เออ ตัวไหนครับ3ตัว บอกอีกนะครับ36
361 361
พี่น้องครับเอาใส่วิจารณญาณวิจารณญาณในการชมกันแล้วกัน
เอาโลด 16 61เอาโลด
คลิปนี้บ่ มีอย่างหลาย
16 61 เอาโลด
นี่แหละครับผลของการแลนน้ำปูวาวครับของเลยเต็มร้านอยู่อันเรื่องจริงพี่น้องครับเรื่องจริงครับ นี่คือ เพิ่นแลนน้ำผู้บ่าวก็เลยกล้วยเต็มร้านอยู่คือเก่าบ่ได้ขายตัว <laughs> คือลงไม้เดี๋ยวนี้ ลงไม้บ่นี่ บอกแลนน้ำผู้บ่าวกล้วยบ่ได้ขายคือลงไม้เห็นดอก
ลงไม่ว่างจ้ะ
โอ้ลงไม้อีกโอ้
แล้วว่า
เออ
บ้าเขาหลายใจ
คลิปนี้เอาไว้สำนีก่อนครับพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันพอดีลูกค้าเพิ่นมานั่งรอถ่าซื้อตำบักหุ่งครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวคุณจะเฝ้าซื้อตำบักหุ่งนะครับเดี๋ยวให้ผมทาย
อะไรเงี้ย
เจ๊ว่าก่อนเดี๋ยวคุณจะซื้อนะครับเด้อคุณอ้อยครับ <laughs> จึงซื้อ พอกันคลิปหน้าครับ ขอให้โชคดีบ่มีแปรบ่มีเสือผู้อื่น
บ่เสียเลย
แม่นผมกับบ่เสือผู้ใด
เสียแป้งแล้ว
ผมก็มั่นใจตัวเจ้าจุดนี่แหละเพราะว่าเจ้าจุดย้ำไหนมันแม่นย้ำนั่น
ดวงไผดวงมันหรอก
เออดวงไผดวงมัน
ไปลำแวมเขาดวงเขาให้ว่า
เออ
เขาพาเพื่อนกับเพื่อนของเขา
คือบ่กินเหมือนนั่นล่ะนี่หนังควายนี่
ต้องทำผัว
<laughs> ฮะ ผัวแขกกินควายอยู่บ่
บ่กินละบ่ไทยละ
<laughs> มีหวัดผัวไทยผัวแขกผัวฝรั่งบายบายครับบาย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 
น้องครับพี่ แม่มตาคน
ติดบ่ล่ะนั่นโอ้ยคือบ่หดนะครับนี่ พี่น้องครับมามื้อนั้นมาปลูกไอ้ ผักอันนี้ให้เรา ผักอีตู้ให้เก็บบ่ติดต้นนี่ไหมนั่นมันงามต้น
แล้ว มันควาติดดอก
เออค่อยๆติดดอก เอา
ติดเนาะ
เจ้า
ตามมือ
ขันแลนน้ำผู้บ่าวกะจ้างคนเฝ้านั่นไว้เด้อ
จ้า
พูดเขาจะมาซื้อของแล้วนะไป